สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมมะละกอแมน และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า A Dog Journey สอง ภาพยนตร์เรื่องนี้บอกเล่าถึงสุนัขตัวหนึ่งที่กลับชาติมาเกิด และมันจะสามารถจดจำเรื่องราวในชาติก่อนๆได้ เบลลี่ ซึ่งเป็นพระเอกตัวเดิมจากภาคที่แล้ว มาในภาคนี้เขามีภารกิจใหม่ที่ต้องคอยปกป้องซีเจ หลานสาวของอีธานและฮันนาซึ่งเป็นทาสหลวงของเบลลี่จากภาคที่แล้ว ด้วยการกลับชาติมาเกิด และจะตามดูแลเธอในทุกๆชาติไป และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เบลลี่ สุนัขที่เป็นที่รักของอีธาน ได้พบชะตากรรมใหม่ของตัวเอง และสร้างสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ที่จะนำเขาและคนที่เขารัก ไปสู่สถานที่ที่พวกเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อน เบลลี่กำลังใช้ชีวิตอันแสนสุขอยู่ในฟาร์มในมิชิแกนของอีธานและฮันนา ตอนนี้เบลลี่เขามีเพื่อนใหม่ ซึ่งเธอก็คือซีเจ หลานสาวตัวน้อยๆของอีธานและฮันนา แต่ปัญหาก็คือกลอเรียซึ่งเป็นแม่ของซีเจ ได้ตัดสินใจพาซีเจจากไป ในตอนที่วิญญาณของเบลลี่เตรียมโบกมือลาชาตินี้เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อนที่เบลลี่จะสิ้นอายุขัย เขาก็ได้สัญญากับอีธานว่า เขาจะตามหาซีเจและปกป้องเธอ ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้น การผจญภัยครั้งใหม่ของเบลลี่ ผ่านหลายชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก มิตรภาพและความภักดี หลังจากที่เบลลี่สิ้นใจในอ้อมกอดของอีธาน มันก็ได้ไปเกิดใหม่ในครอบครัวหนึ่งที่มีพี่น้องถึงเจ็ดตัว ในตอนนี้พี่น้องของเบลลี่ถูกรับไปเลี้ยงทีละตัวสองตัว จนเหลือแค่เขากับพี่ที่มีชื่อว่าร็อกกี้แค่สองตัว แต่แล้ววันหนึ่งเรื่องเลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น เมื่อมีครอบครัวชาวจีนกำลังจะรับเจ้าร็อกกี้ไปเลี้ยง แล้วเบลลี่จะเล่นกับใครล่ะ ในระหว่างที่คิดอยู่นั้น เบลลี่ก็ได้เหลือบไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีบางอย่างที่พิเศษมาก เบลลี่ได้กลิ่นที่มันคุ้นเคย กลิ่นเหมือนซีเจ ใช่แล้ว เด็กหญิงคนนั้นก็คือซีเจ เมื่อเบลลี่จำเป้าหมายของมันได้ เบลลี่จะปล่อยให้เธอหายไปไม่ได้ มันจะไม่ทำให้อีธานผิดหวัง เบลลี่จึงพยายามหาทางออกไปหาเธอ ก่อนที่ซีเจจะจากไป เมื่อเบลลี่ออกมาได้แล้ว มันก็กระโดดเข้าหาซีเจ ด้วยความรักและความคิดถึงทันที ซีเจเธอพูดว่า ลูกหมาตัวนี้มันติ๊งตอง และที่สำคัญเธอก็ชอบมันมาก เธอก็เลยตัดสินใจรับเบลลี่ไปเลี้ยง และโกหกว่าแม่ของเธอรักสุนัขมาก แต่อันที่จริงแล้ว กลอเรียก็ไม่ได้รักหมาอย่างที่เธอบอก เมื่อซีเจพาเบลลี่กลับมาถึงบ้านแล้ว เธอก็พยายามปิดบังเรื่องนี้กับแม่ของเธอ ครั้งแรกที่เจ้าเบลลี่มาถึง มันก็เล่นซะห้องของซีเจรกทันที วันต่อมาซีเจก็พาเบลลี่ไปเล่นข้างนอกกับเทรน ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเธอ ทั้งสองคนได้พยายามฝึกสุนัขของตัวเอง ซึ่งเจ้าเบลลี่มันก็ฉลาดมาก ไม่ว่าซีเจจะสั่งอะไร มันก็เข้าใจทุกอย่าง ตรงกันข้ามจากร็อกกี้สุนัขของเทรน ไม่ว่าเทรนจะสั่งอะไรมันก็ไม่เข้าใจสักอย่าง และในคืนนี้แม่ของซีเจก็ออกไปเที่ยวอย่างที่เคย และก็ปล่อยให้ซีเจอยู่ตามลำพัง และในคืนนั้นฝนตกฟ้าร้องทำให้ซีเจกลัวมาก เธอจึงวิ่งไปที่ห้องของแม่เธอ แต่ก็พบว่าแม่ของเธอยังไม่กลับมาเลย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าซีเจจะกลัวมาก แต่ก็ยังโชคดีที่เธอมีเบลลี่อยู่เป็นเพื่อน ในตอนเช้าตรู่แม่ของเธอก็มาปลุก และมันก็ทำให้กลอเรียรู้ว่าซีเจแอบเอาสุนัขมาเลี้ยง และเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ มันก็ทำให้เธอโกรธมาก เพราะว่าซีเจไม่ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงหมา แต่ซีเจก็เถียงกับแม่ว่า ไม่ว่ายังไงเธอก็จะเลี้ยงมันให้ได้ แล้วเธอก็พูดถึงเหตุการณ์ ตอนที่แม่ของเธอชอบทิ้งเธอให้อยู่คนเดียว ในตอนกลางดึกแทบทุกคืน แต่เธอก็ได้เจ้าเบลลี่มาอยู่เป็นเพื่อน ซึ่งแม่ของเธอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ลูกสาวของเธอเอาสุนัขมาเลี้ยงตั้งหลายวันแล้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอไม่เคยจะสนใจลูกของเธอเลย เมื่อเป็นแบบนั้นซีเจก็ได้ขู่แม่ของเธอว่า ถ้าเธอเอาเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ไปบอกกับครู ครูของเธอคงจะไม่ปล่อยให้เธออยู่กับแม่แบบนี้แน่นอน และนั่นจึงทำให้กลอเรียยอมให้ซีเจเลี้ยงเจ้าเบลลี่ เมื่อแม่ของเธออนุญาต ซีเจก็ดีใจมาก หลังจากนั้นเบลลี่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับซีเจ ฟังเพลงที่เธอร้องทุกวัน จนเวลาผ่านไป ตอนนี้ซีเจเริ่มโตเป็นสาวแล้ว ไม่ว่าเธอจะออกไปไหน เธอก็จะพาเบลลี่ไปด้วย ส่วนมากเธอก็จะใช้เวลาอยู่กับเทรน เทรนได้บอกกับซีเจว่าเราควรเก็บเงินสำหรับไว้เรียนต่อที่มหาลัย แต่ซีเจก็บอกกับเขาว่า เธอคงไม่ไปเรียนต่อที่มหาลัย และอันที่จริงเธอก็คิดจะลาออกจากโรงเรียนด้วย เธอจะย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์ก เมื่ออายุถึง สิบแปด ปี เธอจะได้รับเงินประกันชีวิตของพ่อ และเธอก็จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น เพื่อเริ่มอาชีพเป็นนักดนตรี อย่างที่เธอใฝ่ฝันเอาไว้ หลังจากนั้น ซีเจก็ได้ไปคบกับเซน ซึ่งเบลลี่ก็สัมผัสได้ว่าเซนไม่ใช่คนดี ซีเจเริ่มห่างเหินจากเทรน เมื่อเทรนรู้ว่ามีผู้ชายมาพัวพันเธอ มันก็ทำให้เขาเสียใจมาก แต่เขาก็ไม่ได้แสดงอาการออกมา และในคืนหนึ่ง แฟนหนุ่มของเธอก็ได้ชวนซีเจไปที่งานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง แต่จุดประสงค์อันที่จริงแล้ว คือเขาไปส่งของนั่นเอง แล้วมันก็ทำให้ซีเจถูกตำรวจจับไปด้วย ทั้งที่เธอก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย ด้วยเหตุนี้ทำให้ซีเจต้องโดนทัณฑ์บน เธอต้องทำงานบริการสังคมเป็นเวลา หนึ่งร้อย ชั่วโมง โดยเธอได้รับมอบหมายให้เข้าโปรแกรมฝึกสุนัขดมกลิ่นมะเร็ง แต่เมื่อเธอไปถึงกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เธอถูกใช้ให้เป็นพนักงานทำความสะอาดแทน จนอยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่เบลลี่นอนดูสุนัขตัวอื่น ดมกลิ่นมะเร็งแล้วได้ขนมเป็นของรางวัลตอบแทน เบลลี่มันก็อยากได้บ้าง มันจึงวิ่งเข้าไปดมกลิ่น แล้วก็นอนลงเหมือนที่สุนัขตัวอื่นทำซึ่งเหตุการณ์ที่เบลลี่ทำไปนั้นมันก็ทำให้ซีเจกับครูฝึกงงไปตามๆกันว่าทำไมเบลลี่ถึงทำแบบนั้นได้ทั้งที่มันก็ไม่เคยผ่านการฝึกมาก่อนหลังจากนั้นครูฝึกก็ขอให้ฝึกเจ้าเบลลี่อีกตัวเพราะเห็นว่ามันฉลาดมากแต่อันที่จริงแล้วเบลลี่มันไม่ได้รู้เรื่องดมกลิ่นแมลงหรอกมันแค่อยากได้ขนมก็เท่านั้นเองเช้าวันถัดมาในขณะที่ซีเจกำลังนั่งเขียนเพลงอยู่ก็มีคนมาเคาะประตูที่หน้าบ้านของเธอแล้วทันทีที่ได้ยินเสียงเจ้าเบลลี่มันก็จำกลิ่นนั้นได้ทันทีใช่แล้วกลิ่นที่มันได้สัมผัสมันคือกลิ่นของอีธานกับแฮนนาทันทีที่เจ้าเบลลี่เห็นอีธานมันก็ดีใจมากและครั้งแรกที่อีธานได้เจอกับเบลลี่มันก็ทำให้เขารู้ได้ทันทีว่าเจ้าสุนัขตัวน้อยตัวนี้ก็คือเบลลี่ของเขานั่นเองสาเหตุที่อีธานมาที่นี่ก็เพื่อจะมาขอพบหลานสาวของเขาหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแต่กลอเรียผู้เป็นแม่ก็พยายามกีดกันไม่ให้ทั้งสองคนได้พบกันเพราะเธอคิดว่าอีธานกับแฮนนาต้องการเงินประกันชีวิตของสามีเธอซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็มีอะไรมากกว่านั้นที่เธอปิดบังอยู่เมื่อทั้งสองคนไม่ได้พบซีเจเขาก็เดินทางกลับแต่ก่อนที่อีธานจะกลับนั้นเขาก็ได้พูดกับเบลลี่ว่าให้ดูแลซีเจให้ดีและในวันนั้นในขณะที่ซีเจไปทำงานเซนซึ่งเป็นแฟนเก่าของเธอก็ได้เข้ามาตามตื้อเธอไม่เลิกจนทำให้เขาถูกเบลลี่กัดไปที่ขาเมื่อกลับมาถึงบ้านซีเจก็พยายามฟ้องแม่ว่าเธอถูกทำร้ายแต่แม่ของเธอก็ไม่ได้สนใจคำพูดของเธอเลยสักนิดแถมยังหัวเราะแล้วก็พูดถึงแต่เรื่องของผู้ชายตัวเองเมื่อได้ยินแบบนั้นซีเจก็เลยบอกกับแม่ของเธอว่าเธอจะเอาเงินประกันชีวิตของพ่อและก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ถ้าว่าเงินนั้นแม่ของเธอก็เอาไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อของแบรนด์เนมไปหมดแล้วและนี่ก็เป็นสาเหตุที่เธอพยายามกีดกันเธอออกจากอีธานและฮันนาเมื่อซีเจได้รู้ทุกอย่างความฝันที่เธอวาดเอาไว้มันก็ได้สลายหายไปในพริบตาเมื่อเป็นแบบนั้นเธอจึงตัดสินใจขับรถออกมาในขณะที่เธอขับรถอยู่นั้นเธอก็ถูกเซนขับรถตามมาจากด้านหลังเซนชนท้ายรถของเธอพลิกคว่ำแต่เธอก็ไม่เป็นไรส่วนเจ้าเบลลี่นั้นมันก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งในตอนนี้เบลลี่ก็รับรู้ได้ว่ามันกำลังจะจากซีเจไปอีกครั้งซึ่งมันก็ไม่อยากไปเลยแต่มันก็ไม่มีทางเลือกก่อนที่เบลลี่จะตายมันก็จำทุกอย่างได้ว่ามันอยากปกป้องซีเจมากแค่ไหนและซีเจก็ต้องการเบลลี่มากเช่นกันและสุดท้ายเบลลี่ก็สิ้นลมหายใจในอ้อมกอดที่เต็มไปด้วยน้ำตาของซีเจแต่การเดินทางของเบลลี่ยังไม่จบวิญญาณของเบลลี่ยังคงให้คำสัญญาไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนมันก็จะตามหาซีเจจนเจอหลังจากนั้นเบลลี่ก็ได้ไปเกิดเป็นเจ้ายักษ์ที่อาศัยอยู่กับลุงโจในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในบ้านของเขาเต็มไปด้วยขนมซึ่งเบลลี่ก็ชอบมากจนวันหนึ่งมันก็ได้เจอกับซีเจอีกครั้งเบลลี่พยายามเข้าหาเธอวิ่งไล่ตามรถของเธอแต่ซีเจก็จำเบลลี่ไม่ได้จนในที่สุดชาตินี้เจ้าเบลลี่ก็ไม่ได้อยู่กับซีเจและตอนนี้มันก็รู้ว่าตัวมันเองกำลังจะหมดอายุขัย เบลลี่จึงเดินหายเข้าไปในป่าเบลลี่มีชีวิตที่ดีกับลุงโจแต่มันก็ทำใจยากถ้ามันรู้ว่าซีเจอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีมันคอยปกป้องเธอแต่การเดินทางของเบลลี่ยังไม่จบและในชาตินี้เบลลี่ก็ได้ไปเกิดเป็นเจ้าหมาตัวเล็กๆที่กำลังจะถูกนำมาขายในขณะที่มันอยู่ในกรงมันก็พยายามไล่กัดทุกคนที่จะซื้อมันเพราะว่ามันกำลังรอคอยซีเจแล้วในทันใดนั้นเองมันก็ได้กลิ่นของซีเจอีกครั้งเบลลี่จึงวิ่งแหกกรงมุ่งตรงไปหาเธอทีแรกเหมือนเธอจะไม่ยอมรับเลี้ยงเพราะว่าที่ห้องของเธอก็มีสุนัขอยู่แล้วตัวหนึ่งแต่เมื่อเธอรู้ว่าถ้าหากสุนัขตัวนี้ไม่มีใครรับไปเลี้ยงในวันนี้พรุ่งนี้มันก็จะถูกการุญยฆาตท้ายที่สุดเธอจึงตัดสินใจรับเบลลี่ไปเลี้ยงซึ่งในตอนนี้เธอก็อาศัยอยู่กับแฟนใหม่ของเธอทั้งสองคนก็เหมือนจะรักกันดีซีเจก็จะรับจ็อบพาสุนัขออกไปเดินเล่นแต่เมื่อเธอกลับมาถึงห้องเจ้าเบลลี่เหมือนมันจำกลิ่นอะไรบางอย่างได้มันจึงวิ่งไปตามกลิ่นนั้นใช่แล้วกลิ่นที่มันสัมผัสได้มันก็คือกลิ่นของเทรนนั่นเองและด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้ซีเจได้พบกับเทรนอีกครั้งซึ่งทั้งสองคนก็ดีใจมากหลังจากที่ไม่ได้ติดต่อกันนานหลายปีหลังจากที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่สักพักเทรนก็บอกว่าแฟนของเขาจะมาสัปดาห์หน้าเขาก็เลยนัดซีเจออกเดทคู่ซึ่งเธอก็ตอบตกลงเมื่อเธอกลับมาถึงห้องเจ้าเบลลี่มันก็คิดจะดึงเทรนกลับเข้ามาร่วมฝูงซึ่งความหมายของมันก็คือมันต้องการจะให้เทรนกลับมาอยู่กับซีเจนั่นเองเมื่อเป็นแบบนั้นมันจึงวางแผนที่จะทำให้ซีเจเลิกกับแฟนหนุ่มของเธอมันเริ่มก่อกวนแฟนของซีเจจนในที่สุดมันก็ทำให้ซีเจเลิกกับเขาหลังจากที่เธอเลิกกับแฟนแล้วเธอก็ไม่มีที่อยู่เธอจึงย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเธอก็ได้พบกับเทรนเธอพยายามหลบหน้าเขาแต่เจ้าเบลลี่ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ยอมมันพยายามเห่าและส่งเสียงในจังหวะนั้นมันก็วิ่งตรงไปหาเทรนจนทำให้ซีเจต้องออกมาพบเขาทันทีที่เทรนได้พบกับซีเจเขาก็ถามถึงความเป็นมาของเธอเพราะว่าเธอไม่ตอบกลับเขาเลยในขณะที่เทรนถามไถ่เธออยู่นั้นซีเจก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่เพราะว่าเธอไม่มีที่จะไปแล้วจริงๆเมื่อเทรนได้รู้เรื่องทุกอย่างเขาก็เลยพาเธอมาอยู่ที่ห้องซึ่งก็รู้สึกว่าแฟนของเทรนเหมือนเธอจะไม่พอใจสักเท่าไหร่เธอพยายามถามถึงงานที่ซีเจทำแล้วก็มองซีเจด้วยสายตาที่เหยียดหยามและในคืนนั้นในขณะที่เทรนอุ้มเบลลี่อยู่เบลลี่มันก็ได้กลิ่นบางอย่างออกมาจากตัวเทรนซึ่งกลิ่นนั้นมันก็จำได้จากชาติที่มันเป็นมอลลี่เมื่อมันได้กลิ่นเจ้าเบลลี่ก็นอนเพราะคิดว่าจะได้ขนมเมื่อซีเจเห็นแบบนั้นมันก็ทำให้เธอนึกถึงมอลลี่สุนัขดมกลิ่นแมลงที่เธอเคยเลี้ยงเมื่อเธอเห็นแบบนั้นเธอก็ถามเทรนว่า ช่วงนี้เขาหมดแรงแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว แล้วเธอก็แนะนำให้เทรนไปตรวจร่างกาย เช้าวันต่อมาหลังจากที่เทรนไปตรวจร่างกาย เทรนก็ได้บอกข่าวร้ายกับซีเจว่าเขาเป็นมะเร็ง เมื่อซีเจได้ฟังแบบนั้น เธอก็ร้องไห้หนักมาก ส่วนแฟนของเทรน เมื่อเธอได้ยินว่าเทรนต้องไปทำคีโมที่โรงพยาบาล เธอก็เลยบอกว่าเธอเกลียดโรงพยาบาล มันทำให้เธอกลัว ซึ่งคำพูดที่เธอพูดออกไปนั้น มันบั่นทอนกำลังใจของเทรนมาก แทนที่เธอจะให้กำลังใจเขา แต่เธอกลับทิ้งเขาไป หลังจากที่เทรนโดนแฟนทิ้ง เขาก็ได้ซีเจอยู่เคียงข้างเขา เธอคอยดูแลเขาและให้กำลังใจเขาอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนคู่รักคู่หนึ่ง หลังจากที่เทรนพักรักษาตัวอยู่ช่วงหนึ่ง เพราะด้วยกำลังใจจากซีเจ เทรนก็สามารถต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้ ในระหว่างที่ทั้งสองคนเดินคุยกันอยู่ที่สวนสาธารณะ เทรนก็พยายามสารภาพรักกับซีเจ แต่เธอก็ดันตัดบท และในจังหวะนั้น เบลลี่ก็ได้กลิ่นบางอย่าง มันจึงลากซีเจตามกลิ่นนั่นไป ทันทีที่ไปถึง ซีเจก็พบกับแม่ของเธอ ซึ่งแม่ของเธอก็ได้มาขอโทษถึงเรื่องที่ผ่านมา เธออยากให้ซีเจกลับไปอยู่กับเธออีกครั้ง ส่วนเบลลี่มันก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่เปลี่ยนไปของกลอเรีย ซึ่งตอนนี้เธอไม่ได้โกรธ แต่เธอเศร้ามาก เมื่อเจ้าเบลลี่รับรู้ได้แบบนั้น มันก็เลยเดินไปหากลอเรียให้เธออุ้ม เพราะมันคิดว่าเธอต้องการความรัก ในตอนนั้น กลอเรียบอกกับซีเจว่า ตอนนี้เธอเลิกเหล้ามาเก้าปีแล้ว เธอไม่ใช่แม่ที่ดี เธอขอโทษถึงเรื่องที่ผ่านมาจริงๆ และเธอก็อยากจะขอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของซีเจอีกครั้ง ซึ่งซีเจก็ไม่ได้รับปากว่าจะกลับไปอยู่กับแม่ของเธออีกครั้ง ก่อนที่แม่ของเธอจะไปนั้น เธอก็ได้เอาจดหมายพ่อของซีเจที่เขียนให้เธอตั้งแต่อยู่ในท้อง ในจดหมายก็เขียนถึงการวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคตของเขา และมันก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับซีเจ หลังจากที่อ่านจดหมายฉบับนั้น มันก็ทำให้ซีเจกล้าแสดงออกถึงความสามารถของตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด หลังจากนั้น เทรนก็พาซีเจไปที่มิชิแกน เพื่อไปเยี่ยมอีธานและฮันนา เมื่อไปถึง เจ้าเบลลี่ก็กระโดดลงรถ แล้วก็รีบวิ่งตรงไปหาอีธานทันที หลังจากนั้นซีเจก็เข้าไปหาปู่และย่าของเธอ ในด้านของเบลลี่ มันก็ส่งสัญญาณให้อีธานรู้ว่า มันทำภารกิจสำเร็จแล้ว ถึงมันจะใช้เวลานานมากก็ตาม หลังจากนั้น เธอก็เปิดดูอัลบั้มรูปภาพเก่าๆของเธอ และในรูปนั้น เธอก็ได้เจอกับรูปเบลลี่ ที่อยู่กับเธอในวัยเด็กอีกด้วย อีธานบอกกับซีเจว่า เจ้าสุนัขที่คอยอยู่ข้างๆเธอ มันคือเบลลี่สุนัขของเขาที่ให้เธอยืม เมื่อซีเจได้ฟังแบบนั้น เธอก็อึ้งแต่เธอก็ไม่เชื่อ เมื่อเธอไม่ยอมเชื่อ อีธานก็เดินออกไป แล้วในระหว่างนั้นแฮนนาก็ได้บอกว่าเบลลี่เป็นหมาของอีธานในสมัยที่เขายังเด็กและเขาก็ยังพูดเสมอว่าเบลลี่กลับมาเกิดใหม่เป็นหมาอีกตัวและมันก็นำเรากลับมาอยู่ด้วยกันหลังจากที่แยกกันไปหลายปีและตอนนี้เขาก็คิดว่าเจ้าสุนัขตัวนี้คือเบลลี่และมันก็นำหลานกลับมาหาเราแต่ซีเจก็ยังไม่เชื่ออีธานก็เลยพิสูจน์ให้เธอเห็นโดยการเล่นบอลท่าประจำของเขากับเบลลี่คืออีธานจะก้มตัวลงแล้วให้เบลลี่กระโดดขึ้นหลังไปคาบบอลทันทีที่ซีเจเห็นเธอก็อึ้งมากแล้วอีธานก็ยังบอกอีกว่าตอนที่เบลลี่ตายเขาบอกให้มันปกป้องเธอและอีธานก็เชื่อว่ามันทำแบบนั้นจริงๆทุกๆครั้งที่อีธานเรียกพี่เบิ้มเจ้าเบลลี่มันก็จะเห่าทันทีเหมือนกับว่าเป็นการตอบรับเมื่อเธอได้ยินและเห็นแบบนั้นมันก็ทำให้เธอนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเธอจึงวิ่งไปหาเทรนและบอกกับเทรนว่าแม็กคือมอลลี่เพราะอย่างนี้มันถึงรู้ว่าเธอป่วยแต่ก่อนที่มันจะเป็นมอลลี่มันเคยเป็นหมาของปู่ที่ชื่อเบลลี่และที่สำคัญมันก็ทำให้เธอได้กลับมาเจอกับเทรนอีกครั้งแล้วท้ายที่สุดเธอก็สารภาพรักกับเทรนแล้วทั้งสองคนก็จูบกันจนเวลาผ่านไปตอนนี้ซีเจมีลูกแล้วและเธอก็ได้กลับมาอยู่กับแม่ของเธอแต่สิ่งที่สำคัญคือเจ้าเบลลี่มันยังคงอยู่กับพวกเธอและในที่สุดหลังจากที่อีธานสิ้นอายุขัยเบลลี่ก็ตายตามเข้าไปแต่ว่าครั้งนี้อาจจะเป็นชาติสุดท้ายของมันซึ่งเป็นเจ้านายเก่าที่มันรักและผูกพันอีกครั้งและเรื่องราวของเบลลี่ร่างใหม่หัวใจดวงเดิมก็ได้จบลงภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดสี่ คะแนนและสุดท้ายหากมีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ถ้าหากดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ